สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็ตัดกระหล่ำปลีรูปหัวใจนะคะ รูปหัวใจมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เนาะ มันไม่เหมือนกระหล่ำปลีหัวกลมเนาะ นี่ค่ะ แต่มันจะสวยงามนะคะ ผักเราก็เป็นผักอินทรีย์ดูสิคะพี่น้องจ๋า โอ้ อินทรีย์จริงๆ ไม่เคยมียาฆ่าแมลงแม้แต่นิดเดียว นี่ค่ะ มันจะสงกรานต์แล้วเนาะ เราก็ตัดให้มันหมดก่อนสงกรานต์ เพราะเราจะไปเที่ยวเนาะ ไปหลายวัน ถ้าเราไม่ตัดกลับมามันก็จะเหี่ยวแห้งหมดเลย เพราะมันไม่มีน้ำ ไม่มีใครรดน้ำให้เนาะพี่น้อง กูรูก็เลยตัดตัดตัด ก็เหลือบ้างนิดหน่อย เหลือก็คือที่มันยังห่อไม่แน่นเนาะ ไอ้ที่ห่อแน่นๆนี่เราก็ตัดขายหมดเลย กระหล่ำปลีรูปหัวใจสวยๆนะคะพี่น้อง รูปหัวใจสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋า แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ กระหล่ำรูปหัวใจหวานๆค่ะ